การสำรวจดาวอังคารกำลังเข้มข้นและก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับ เราได้รู้จักดาวเคราะห์ดวงนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มีข้อมูลใหม่ๆที่เรายังไม่รู้ ถ่ายทอดมาจากยานสำรวจดาวอังคาร และนาซาได้เผยแพร่ให้กับสาธารณชนได้ทราบมากขึ้น จากข้อมูลเดิมที่นักวิทยาศาสตร์เคยคาดการณ์ว่า ดาวอังคารนั้นเป็นดาวเคราะห์ที่ตายไปแล้ว ดาวอังคารว่างเปล่า แห้งแล้ง เงียบสงบ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ไม่มีน้ำบนดาวดวงนี้ แต่จากข้อมูลล่าสุด พบว่าดาวอังคารยังไม่ตาย ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ใต้พื้นผิว และในชั้นแกนกลางของดาว นอกจากนี้ยังมีชั้นบรรยากาศ แม้จะเบาบาง มีสนามแม่เหล็กอยู่เป็นหย่อมๆ ซึ่งมากกว่าที่คาดการไว้ในตอนแรกถึงสิบเท่า แถมยังมีแม่เหล็กอยู่ เมื่อยังมีสนามแม่เหล็กอยู่ ก็แปลว่ามันยังคงดึงดูดบรรยากาศเอาไว้ได้บ้างในบางจุดที่มีสนามแม่เหล็กแรง นอกจากนี้ยังพบว่าใต้เปลือกดาวยังคงมีความชื้น แม้จะยังไม่แน่ชัดว่าความชื้นเหล่านั้นจะมากพอจนทำให้เกิดเป็นแหล่งน้ำใต้ดินได้หรือไม่ ยานอวกาศ Mars Insight สำรวจใต้พื้นผิวดาวอังคารของนาซาบ่งบอกว่าดาวอังคารนั้นยังไม่ตาย แต่กำลังอยู่ในกระบวนการที่กำลังจะตาย จากการตรวจพบแผ่นดินไหวและสนามแม่เหล็กที่เข้มข้นกว่าที่คาดกัน ข้อมูลเหล่านี้ทำให้เรารู้ถึงอดีตของดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้ จากการสำรวจดาวอังคารที่ผ่านมา เมื่อมองจากภายนอก แม้จะดูว่ามันแห้งแล้ง ไร้ชีวิตชีวา ราวกับดาวเคราะห์ที่ตายไปแล้วนั้น แต่ข้างในกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น ดาวอังคารนั้นจัดว่ามีสภาพกึ่งกลางระหว่างโลกและดวงจันทร์ ทั้งเรื่องขนาด ความหนาแน่นของบรรยากาศ แรงดึงดูด สนามแม่เหล็ก ถ้าเปรียบเทียบระหว่างโลก ดวงจันทร์นั้นก็เหมือนดาวเคราะห์ที่ตายไปแล้ว ไม่มีบรรยากาศ ไม่มีสนามแม่เหล็ก ไม่มีแผ่นดินไหว ทุกอย่างบนดวงจันทร์นิ่งสงบ แต่ดาวอังคารนั้นต่างกัน ยังคงมีบรรยากาศหลงเหลืออยู่บ้าง มีสนามแม่เหล็กอยู่เป็นหย่อมๆ และข้อมูลล่าสุดจากการสำรวจของยาน Insight Lander บ่งบอกว่ามันยังมีแผ่นดินไหวอยู่บนดาวอังคาร ยาน Insight Lander ถูกออกแบบมาเพื่อสำรวจถึงสภาพภายในของดาวอังคาร ตามชื่อของมัน มันถูกส่งขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันสิบแปด ด้วยจรวด Atlas ไฟว์ ตัวยาน InSight Lander มีอุปกรณ์ตรวจวัดด้านวิทยาศาสตร์มากมาย เช่น กล้องถ่ายภาพ กล้องตรวจสภาพอากาศ เครื่องตรวจวัดสภาพอากาศ อุณหภูมิและความดันบรรยากาศ เครื่องตรวจวัดแผ่นดินไหว เครื่องตรวจวัดสนามแม่เหล็ก เครื่องตรวจวัดกระแสความร้อนใต้พิภพ ยาน InSight Lander จอดลงในบริเวณที่เรียกว่าที่ราบ อีลิเซียม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันสิบแปด จอดอยู่ไม่ห่างจากจุดจอดของยาน Curiosity หลังจากนั้นก็เริ่มภารกิจสำรวจ เป็นเวลาปีกว่าแล้ว ทำให้เราได้รู้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นเกี่ยวกับดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้ ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์คิดว่าดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่ตายแล้ว นั่นก็คือมันเย็นตัวจนหินเหลวภายในดาวหยุดการไหลวน จนทำให้สนามแม่เหล็กหายไปเหลือเพียงเบาบางเป็นหย่อมๆบางส่วนเท่านั้น ทำให้ถูกพายุสุริยะพัดพาเอาบรรยากาศของดาวอังคารรวมทั้งน้ำบนพื้นผิวหายไปจนเกือบหมด แต่ความจริงแล้วมันอาจไม่เป็นอย่างนั้น ดาวอังคารยังคงมีแผ่นดินไหวอยู่ นั่นก็แปลว่ายังมีการไหลวนอยู่ภายใต้พื้นผิวของดาวอังคาร ต่างกับดวงจันทร์ที่สงบนิ่งดุจดาวที่ตายไปแล้ว หลังจากตรวจพบแผ่นดินไหวได้ในครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนปีก่อน ก็มีการตรวจจับแผ่นดินไหวได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง โดย หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งอยู่ในระดับเบาบาง เกิดจากแรงสั่นสะเทือนที่สะท้อนไปมาใต้แผ่นของเปลือกดาว และอีก ยี่สิบสี่ ครั้งมีความรุนแรงขนาด สามถึงสี่ แมกนิจูด ใต้เปลือกดาวโลกลงไปในชั้นเมนทัลหรือชั้นเนื้อดาวแกนกลางของดาวอังคาร ซึ่งแผ่นดินไหวบนดาวอังคารนี้ แตกต่างจากโลกของเราที่เกิดจากการไหลวนของหินหลอมเหลวใต้เปลือกโลก และการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก แต่การเคลื่อนไหวบนดาวอังคารที่ตรวจจับได้ถือว่าแผ่วเบา ทำให้อนุมานได้ว่าเกิดจากการหดตัวจากการเย็นตัวของเปลือกดาว นั่นก็คือดาวอังคารนั้นน่าจะเย็นตัวมานานมากแล้ว โดยเมื่อเทียบกับขนาดของดาวอังคารที่มีขนาดเล็กกว่าโลกครึ่งหนึ่ง จึงเป็นธรรมดาที่การเย็นตัวของดาวจะเร็วกว่าโลก แต่นักวิทยาศาสตร์คาดว่าจากการเย็นตัวที่เร็วนั้นอาจจะใช้เวลาหลายล้านล้านปี ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้หากมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนดาวอังคาร ก็อาจจะมีเวลาปรับตัวได้ทัน และในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าดาวอังคารจะอยู่ในช่วงของการเย็นตัว แต่ก็ยังต้องใช้เวลาอีกหลายล้านปี กว่าที่จะกลายเป็นดาวที่ตายสนิท ทำให้มีความหวังว่าอาจจะพบสิ่งมีชีวิตใต้พื้นผิวของดาวอังคารก็เป็นได้ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลแผ่นดินไหวยังทำให้เราได้ทราบว่าอาจจะมีน้ำอยู่ใต้ดินของดาวอังคาร ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะมีมากจนถึงขั้นเป็นแหล่งน้ำใต้ดินหรือไม่ แต่ที่แน่ๆก็คือยังมีความชื้นอยู่ใต้พื้นผิวของดาวอังคาร ทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์ยังคงรอติดตามผลว่าจะยังมีการสั่นไหวที่เกิดจากภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่อีกหรือเปล่า นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจมากกว่านั้น นั่นก็คือการวัดความเข้มของสนามแม่เหล็ก ในบริเวณที่ยาน InSight Lander จอดอยู่ มันมีความเข้มข้นกว่าที่ประเมินกันไว้ จากการตรวจวัดด้วยยานสำรวจที่โคจรรอบดาวอังคาร พบว่าดาวอังคารนั้นไม่มีสนามแม่เหล็กปกคลุม รอบดาวแบบโลกแล้ว เหลือเพียงเล็กน้อยเป็นหย่อมๆในบางบริเวณ แต่จากการตรวจสอบของยาน InSight Lander พบว่าความเข้มของสนามแม่เหล็กบริเวณที่ยานอยู่นั้น มีความเข้มและเสถียรกว่าที่เคยประเมินเอาไว้ถึง สิบ เท่า รวมถึงแร่แม่เหล็กที่อยู่ใต้ยาน InSight Lander ยังส่งอิทธิพลของสนามแม่เหล็ก ที่เกิดจากสนามแม่เหล็กของดาวอังคารในอดีต ที่มีความแรงเท่าๆกับสนามแม่เหล็กโลกเลยทีเดียว ข้อมูลนี้น่าสนใจมาก เพราะทำให้เกิดความหวังในการไปตั้งอาณานิคมบนดาวอังคาร สดใสมากขึ้นกว่าเดิม เพราะไม่จำเป็นต้องสร้างบ้านที่กันรังสีอย่างหนักหน่วง อาจจะหาบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กเข้ม